สวัสดีชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ สาม คุณได้ Empress นะคะกลับหัวเขาเป็นเจ็ดคทานะคะ ขึ้นมาตั้งตรง ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ที่มันผ่านมานะคะ อาจจะเป็นช่วงอาทิตย์นี้ก็ได้ที่อาจจะมีปากเสียงกัน หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ คุณรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง รู้สึกความสัมพันธ์มันไม่มั่นคง รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในที่ที่เคยอยู่นะคะ ไม่อบอุ่นใจ ตัวเขาเจ็ดคทาหมายถึงแรงต่อต้าน อคติ ทิฏฐินะคะ แล้วก็ข้อขัดแย้งนะ หรือกำแพงในใจก็ได้ที่สร้างขึ้นมาป้องกันตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ย เท่าที่ดูมันมีพลังงาน trust นะ ซึ่งแปลว่าความจริงใจ การเชื่อใจกันได้ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง สามารถที่จะไว้ใจได้อะเมย์มองว่าถ้ายังอยากไปต่อเนี่ย ยังพอเคลียร์กันได้นะคะ ไม่ถึงขั้นว่าต้องเลิกลานะคะ แค่ผิดใจกันในช่วงนี้เท่านั้น มีพลังงาน look for sign ก็คือเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองค่ะ จักรวาลเขาจะส่งสารมาผ่านลางสังหรณ์ คิดยังไงก็ตัดสินไปตามนั้นได้เลยนะคะ